สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะคะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงณัฐิการวัฒนาเลิศศิลป์ ความภาคภูมิใจในชีวิตการเรียนของดิฉันคือการได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันกวีเยาวชนคนรุ่นใหม่ การแต่งกลอนสี่จำนวนสี่บทระดับ ระดับชั้น ป .สี่ ถึง ป .หก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ภาคกลางและภาคตะวันออก ครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประประถมศึกษา ณ จังหวัดราชบุรี ผลงานครั้งนี้เกิดจากการจัดการเรียนการสอน การส่งเสริมแนะนำจากคุณครูธาราสวรรค์เสียงเย็น เรื่องกลอนสี่จากห้องเรียนสู่การแข่งขันอย่างมุ่งมั่น และตั้งใจฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ จนมาเป็นผลงานที่ดิฉันภาคภูมิใจเป็นอย่างมากค่ะ มารับฟังมารับฟังตัวอย่างกลอนสี่ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองระดับชาติกันนะคะ หัวข้อเรื่องคือกระปุกออมสิน กระปุกออมสิน ออมกินออมใช้ เก็บหอมรอมไว้ จ่ายไม่จ่ายไม่สิ้นเปลือง แบ่งสรรปันส่วน เหมาะควรแก่เรื่อง เหลือฝากเนืองเนือง ประเทืองถุงเงิน อยู่อย่างพอเพียง หลีกเลี่ยงส่วนเกิน ออมความรู้เพลิน เจริญปัญญา ออมทรัพย์ออมสิน มีกินวันหน้า ออมบุญนำพา ชีวาร่มเย็น ดิฉันขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ให้ตั้งใจกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ